สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกับผมเซลโยครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศร้านที่ขายรถยนต์มือสองสภาพดีรถเดิมสวยถูกนะครับรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับก็วันนี้มานำเสนอเจ้าคันนี้ด้วยกันครับ รถเก๋งประหยัดประหยัดนะครับแบรนด์ตลาดเลยทีเดียว Toyota Vios นะครับ 1.5e นะครับ คันนี้ปี 2016 ครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ CVT 7 Speed นะครับก็ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวแล้วก็ได้เครื่องยนต์ใหม่ไปด้วยนะครับแล้วก็มาด้วยรูปทรงที่สวยงามนะครับ นะรูปทรงที่สวยงามนะครับเรียกว่าเป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับนะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราเดินดูรอบคันกันนะครับก็ตัว E นะครับก็จะมาด้วยล้อแม็กนะครับจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ มีไฟ นะที่กระจกข้างให้ด้วยนะครับผม สภาพที่เห็นคือสภาพเดิมนะครับผมก็ ไม่มีอุบัติเหตุ 100% ครับใครที่หานะฮะโตโยต้าอยู่นะครับผมว่ารุ่นนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ทั้งรูปทรงนะฮะแล้วก็ด้วยการที่เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับก็ ทำให้การขับขี่ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็7 สปีดด้วยนะครับให้ความเร่งอัตราเร่งความเร็วนะครับต่างๆนะครับแล้วก็ได้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับอ่ะ
ทำรายงานให้กับคุณผู้ฟังในช่วงเช้านี้ลุยงานกันเนาะอาจจะเจอแดดเป็น
เดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อยนะครับ นี่ภายในก็ ตัดกับภายนอกด้วยนะครับ
หย่อมๆบ้างตลอดเช้า
เป็นสีเบจครับสีสวยเลยทีเดียวนะครับ
บางคนบอกว่า 2 วันแล้วยังไม่แห้งนะ
ไม่ว่าที่โซนประตูต่างๆ
เจอสภาพลักษณะแบบนี้ไป
ทุกอย่างยังสวยงามนะครับ
ตลอดทั้งสัปดาห์นะครับคุณผู้ฟังฮะตกก็ตกที่อื่นนะเนาะ
ก็เป็น กระจกไฟฟ้านะครับ
ส่งท้ายในชั่วโมงนี้ครับเดี๋ยวลุยกันต่อหลัง9
แล้วก็
โมงเช้าในโซนลูกทุ่ง
นะฮะเบาะหนังเบาะผ้าครับเบาะผ้านะครับสีเบจนะครับผมนี่ต้องบอกว่าสวยเลยทีเดียวนะครับภายในแบบ
97 เมกะเฮิรตซ์ คลื่นนี้ ฟัง
สีนี้คือดูสะอาดมากๆนะครับดูสะอาดตามากๆเลยนะครับผม
ขอเพลง 045613777 Facebook Fanpage
นะฮะ
รักลูกทุ่งรักบ้านเกิด
ดูสะอาดตามากๆเลยทีเดียวนะครับ มาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ สะอาดมากๆนะครับ นะสีแบบนี้คือสะอาดมากๆนะครับสะอาดมากๆนะสะอาดมากๆเลยทีเดียว ใครที่หาอยู่นะครับไปใช้งานในครอบครัวหรือว่าไปทำงานนะครับ ก็แนะนำเลยครับคันนี้นะครับสวยจริงๆนะครับ สวยมากๆสวยอีหลีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับภายในกันหน่อยครับ นะต้องบอกว่านะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแน่นอนนะครับ นะฮะใสๆเนียนๆแบบนี้นะครับ นะไมล์เพียงแค่ 160,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมมาด้วยหน้าปัดเรือนไมล์แบบเขาเรียกว่าทรงสปอร์ตนะครับผมทรงสปอร์ตให้เลยทีเดียวนะครับ นะฮะ นะครับมาด้วยที่เรียกว่า อเนกประสงค์นะครับเรื่องการใช้งานต่างๆนะครับ นะ กระจกพับไฟฟ้า นะครับนะ ไฟเลี้ยว นะครับโอเค นะแล้วก็มีระบบการออกเลนด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถปรับกระจกนะครับ ขึ้นลงนะครับ mirror ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนแอร์นะก็เป็นแบบมือหมุนนะครับปรับเอาเองนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยทีเดียวนะครับหมุนเอาตรงนี้นะครับ มาด้วยเครื่องเสียงนะครับติดรถยนต์มาเลยนะครับของ Toyota นะครับ วิทยุ FM AM นะครับมี USB เสียบมี AUX นะครับผมแล้วก็มีแผ่น CD ให้เราใส่ด้วยนะครับผม เสียงดังฟังชัดเลยทีเดียวนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ7 speed นะครับ นะฮะตัว P ตัว R N นะครับแล้วตัว D 7 speed นะครับนะแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ได้นะครับเกียร์1ถึง7เนี่ยเปลี่ยนเป็น manual ได้นะครับก็สำหรับคนที่ชอบแบบนี้นะครับ นะมาด้วยคอนโซลหน้าสีดำนะครับเป็นพลาสติกสีดำนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นะฮะใครที่สนใจนะครับผมบอกว่าไม่ผิดหวังนะครับคันนี้ใหม่มากๆนะครับ รถที่ค่อนข้างใหม่มากๆและที่สำคัญอย่างที่ผมเรียนนะครับไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะฮะ ไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับรถยัง ใหม่มากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาด้วยแอร์แบ็ก2ลูกนะครับนะคู่หน้า2ลูกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อยครับ เรามาดูตัวเครื่องกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าห้องเครื่องสะอาดนะครับผมแล้วก็น็อตนะครับไม่ได้ขยับเลยนะครับน็อตไม่ได้ขยับเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงทั้งสองข้างนะครับไม่ได้ขยับเลยนะครับแล้วก็รอบข้างเองนะครับก็ไม่ได้ขยับเลยเช่นเดียวกันนะครับ นะฮะไม่ได้ขยับเลยนะครับ ยังใหม่มากๆนะครับเครื่องยนต์เดินเรียบสมบูรณ์นะครับทุกอย่างใช้งานปกตินะครับ ทุกอย่างใช้งานปกตินะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับตัวนี้นะครับ นะ7 speed นะครับ แบตเตอรี่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับวันออกผมเปลี่ยนใหม่ให้ทันทีนะครับ หายห่วงได้เลยนะครับ นี่คือนะครับ Toyota Vios ครับผม 1.5e นะครับปี 2016 นะครับราคาเพียง 328,000 บาทเท่านั้นเองผ่อนไม่เกิน 6,000 นะครับนะ ผ่อนไม่เกิน 6,000 ต่อเดือนนะครับคันนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับใครที่กำลังหาอยู่นะครับก็ นะฮะลองเข้ามาดูด้วยกันได้นะครับผมมีทั้งสีขาวนะครับสีเทานะครับสีบอลทองก็มีนะครับ Vios ต้องบอกว่าเรียกว่าจะมีครบทุกสีเลยนะครับนะสีดำไม่มีสีเดียวครับเป็นสีเทาเข้มนะครับก็มีนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเผื่อว่าใครสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ